ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปัญหาจริยธรรมที่ตีความโดยรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ปัญหาเรื่องของจริยธรรมที่ตีความโดยรัฐธรรมนูญและนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ใช้ดุลยพินิจหรือที่เราเรียกตามภาษาชาวบ้านก็คือความคิดของตัวเอง ว่าสิ่งไหนคือจริยธรรมของคนไหนนะสิ่งไหนที่เป็นจริยธรรมของคนไหน จริยธรรมแบบไหนผิดจริยธรรมแบบไหนถูกซึ่งแน่นอนครับคำว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวและอันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ไม่ยอมรับเพราะแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันแต่จริงๆแล้ววิธีการที่จะนะครับรักษาเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ก็ต้องมีหลักนิติธรรมหลักนิติรัฐและหลักของกฎหมายในการที่พิจารณาแต่วันนี้ทั้งสามหลักนี้ไม่มีแต่ใช้ดุลยพินิจและความคิดของตัวเองซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นคำถามว่ามีอคติหรือเปล่า มีอคติหรือเปล่าแน่นอนครับเมื่อถ้ามีอคติแล้วและคนมองว่ามีอคติมันก็เป็นที่ไม่ยอมรับในการตัดสินคำวินิจฉัยนั้นใช่หรือเปล่าครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้เศรษฐาพ้นจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีเนื้อหาส่วนหนึ่งที่พยายามตีกรอบจริยธรรมกำหนดมัดกำหนดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นในสังคมไทยทว่า คำอธิบาย ระหว่างบรรทัดกลับชวนให้เกิดชนวนสงสัย บี บี ซี ไทยขอให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ช่วยตีความและแปลงศัพท์กฎหมาย การปกครองให้เป็นภาษาที่วิญญูชนพอที่จะเข้าใจได้โดยอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในสามประเด็นดังนี้ หนึ่ง ในคำจำกัดความคำว่าซื่อสัตย์และสุจริตมิใช่เป็นเพียงเรื่องของการกระทำนะครับทุจริตหรือพฤติกรรมโดยชอบเท่านั้นแต่ต้องให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาเชื่อถือได้ซึ่งต้องเป็นการทำให้วิญญูชนทั่วไปทราบและยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตหากเห็นว่าไม่เป็นเช่นนั้นย่อมถือได้ว่าไม่ใช่เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เห็นว่าเป็นการตีความแบบครอบจักรวาลและใช้คำนำธรรมมากเชื่อมั่นศรัทธาเชื่อถือได้นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับจริยธรรมโดยตรงแต่เกี่ยวกับภาวะผู้นำสมมุติไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแต่เป็นนายกที่มีบุคลิกที่คนไม่เชื่อมั่นก็กลายเป็นผิดศีล ผิดจริยธรรมแล้วหรือไม่ต้องพูดถึงนายกรัฐมนตรีหรอกมีหัวหน้าองค์กรมากมายที่ลูกน้องไม่เชื่อมั่นศรัทธาเชื่อถือแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีจริยธรรมมันคนละเรื่องกันเขาอาจทำงานไม่ได้เรื่องไม่มีภาวะผู้นำเป็นเรื่องที่มีความสามารถในการบริหารและสามารถนะครับในการครองใจคน สอง เอ่ยถึงมาตรฐานวิญญูชนโดยระบุว่าการที่นายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีไม่ได้อาศัยความไว้ ไม่ ไม่ได้อาศัยความไม่ไว้วางใจส่วนตนเพราะครม.ต้องได้รับความเห็นชอบนับจากสภาซึ่งครม.ความหมายนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต้องได้รับความไว้วางใจจากประชาชนด้วยอันเป็นความน่าเชื่อถือทางความเป็นจริงรัฐมนตรีต้องน่าเชื่อถือและไว้วางใจจากประชาชนตามมาตรฐานวิญญูชน เห็นว่าถ้าเอามาตรฐานวิญญูชนคนทั่วไปนะครับ ที่คิดได้รู้ได้นะครับถ้ามันชัดเจนขนาดนั้นจริงทุกคนต้องเห็นประจักษ์ชัดแจ้งเหมือนกันทั้งหมด มันต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสังคมคนเจ็ดสิบล้านคนนะอย่างน้อยผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วอ่านออกเขียนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารต้องเห็นตรงกันนะอันนี้ก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าคำวินิจฉัยที่อ้างวิญญูชนแต่คนกลับไม่เห็นด้วยกับศาลทั้งนะครับชาวบ้านร้านตลาดนักวิชาการคนในแวดวงการเมืองเพราะมันอาจไม่ได้ประจักษ์ชัดแจ้งอย่างที่ศาลได้กล่าวอ้างหรือไม่ สาม ห้ามนะครับสมคบสมาคมกับผู้ที่ประพฤตินะหรือมีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบสะเทือนต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีขัดมาตรฐานจริยธรรม เห็นว่านะครับมีความผิดแล้วเพียงเพราะไปเกี่ยวข้องกับใครเป็นการตีความไปไกลเกินมากมันไม่ใช่ความผิดที่คุณก่อเองแค่มีคนที่คุณไปสัมพันธ์รู้จักเขาผิดคุณก็ผิดด้วยทั้งที่ในหลักของกฎหมายไม่ถือเป็นความผิดตรงนี้ยิ่งชี้ให้เห็นปัญหาทางการเอาจริยธรรมมาอยู่ในพรมแดนของการเมืองและใช้อำนาจของคณะบุคคลมาตัดสินชี้เป็นชี้ตายด้วยเรื่องจริยธรรมทั้งที่ถกเถียงและตีความกันได้ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นก็เป็นจริงนะครับคำถามคือถ้าบอกว่าวิญญูชนทั่วไปนะวิญญูชนทั่วไปได้พึงได้แต่คำถามตอนนี้วิญญูชนทั่วไปไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นที่ยอมรับของวิญญูชนไม่ได้ถูกต้องใช่หรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ